สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วง รู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ กับอิทธิพลของดาวศุกร์ที่เดินโคจรเข้าสู่อานัตดับ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีกรกฎกันบ้างนะคะ โดยดาวศุกร์นั้นจะเริ่มเดินจรเข้าสู่อานัตดับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นเวลาประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็จะดับสนิทองศา ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคม จนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน เป็นเวลาประมาณ สี่ วันค่ะ ซึ่งอิทธิพลของดาวศุกร์ดับในระยะ สี่ วันดังกล่าวนี้นะคะ ก็จะส่งอิทธิพลเข้มข้นมากเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ โดยการดับของดวงดาวนั้นนะคะ ถือเป็นอาการที่ดวงดาวเดินโคจรเข้ากลุ่มหรือว่ามีระยะเชิงมุมร่วมกับดาวอาทิตย์ ซึ่งก็จะโคจรอยู่ในแนวระนาบเดียวกัน แล้วก็มีองศาลิปดาที่ใกล้ชิดกันในระยะ ห้า องศาหน้าหลังนะคะ โดยจะอยู่ในราศีเดียวกัน หรือว่าอยู่ในราศีด้านหน้า หรือว่าราศีด้านหลังก็ได้เช่นกันค่ะ โดยดาวพระเคราะห์ดวงใดก็ตาม ที่เดินโคจรเข้าสู่จุดดับบนท้องฟ้านะคะ ก็จะถือว่าดวงดาวดวงนั้นหมดแรงอ่อนกำลังลงแบบชั่วคราวนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีผลทำให้ดวงดาวที่ดับนั้นไม่มีแสงนะคะ เรียกว่าดวงดาวไม่ทำงาน หรือจะเรียกว่าทำงานได้ไม่เต็มที่ก็ได้เช่นกัน เหมือนกับดวงดาวนั้นด้อยคุณภาพลง แล้วก็ถูกแสงจากดวงอาทิตย์บดบังนะคะ เปรียบประดุจดังคนที่มีความรู้ความสามารถ แต่ก็ถูกมองข้าม และไม่สามารถนำความรู้ความสามารถนั้นออกมาใช้งานได้ หรืออาจจะหมายถึงหน้าที่การงานที่ท่านทำอยู่ ทำก็เหมือนไม่ได้ทำ เพราะว่าไม่ใช่ตำแหน่งหน้าที่การงานของตนโดยตรงก็เป็นได้ค่ะ ซึ่งการดับของดวงดาวนะคะ ก็จะมีผลกับดวงชะตา ทั้งกับดวงของบุคคล ดวงเมืองแล้วก็ดวงโลกอีกด้วยค่ะ แต่ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่บ้างนะคะ ว่าหากดาวศุกร์นั้นเดินโคจรเข้าสู่จุดที่ให้คุณกับดวงชะตา เช่นเดินจรเป็นองค์เกณฑ์หรือว่าอุดมเกณฑ์กับดวงชะตานะคะ ซึ่งเกณฑ์องค์เกณฑ์หรือว่าอุดมเกณฑ์นี้ ครูโหรท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ถือเป็นเกณฑ์ที่สามารถจะอุดรูรั่วแล้วก็ปิดรอยร้าวต่างๆให้กับดวงชะตาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ แม้ว่าดาวศุกร์จะดับบนท้องฟ้านะคะ แต่ก็ไม่ส่งอิทธิพลร้ายให้กับท่านที่มีดาวศุกร์เดินจรได้องค์เกณฑ์ และอุดมเกณฑ์เท่ากับบุคคลอื่นๆนั่นเองค่ะ โดยดาวศุกร์นั้นก็มีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า กิเลสสมบัติทายศุกร์ และก็ได้มีการเปรียบเปรยดาวศุกร์ไว้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความรักและเงินตรานะคะ ดังนั้นเมื่อดาวศุกร์ดับ ซึ่งถือเป็นการหมดแรงอ่อนกำลังของดวงดาวนะคะ ในภาพกว้าง ดวงในระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกเนี่ย ในช่วงระยะเวลาวันที่ สิบแปด ตุลาคมถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ก็ถือเป็นช่วงที่เศรษฐกิจอาจจะไม่ดีค่ะ ตลาดทุน ตลาดหุ้น ตลาดเงินตรา อาจจะมีปัญหา หรือว่าเกิดการซบเซาขึ้นนะคะ เช่นหากเราถามพ่อค้าแม่ขายในช่วงที่ดาวศุกร์ดับว่า พวกเขานั้นขายดีกันหรือเปล่า เขาอาจจะตอบว่าตลาดนั้นเงียบเหงาเป็นต้นค่ะ รวมไปจนถึงในเรื่องของรักๆใคร่ๆของหนุ่มสาวนะคะ ก็อาจจะเกิดความปั่นป่วน ยิ่งถ้าใครมีปัญหามาก่อนหน้านี้ ในช่วงที่ดาวศุกร์ดับ ก็อาจจะมีปัญหาลุกลามใหญ่โตถึงขั้นแตกหักขึ้นมาได้ค่ะ อีกทั้งในแวดวงการบันเทิงและสถานเริงรมย์ต่างๆนะคะ ในช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์ดับนั้น ก็อาจจะดูเงียบเหงามากกว่าปกติค่ะ หรืออาจจะเกิดเรื่องเศร้าเรื่องสูญเสียขึ้นกับบุคคลในแวดวงการบันเทิงก็เป็นไปได้ค่ะ และสำหรับดวงบุคคลนะคะ ก็ต้องพิจารณากันว่าดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนใด แล้วก็มีความหมายเป็นอย่างไรนะคะ กับดวงชะตา ก็จะนำพาให้เรื่องนั้นๆหมดแรงอ่อนกำลังลงนั่นเองค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ อิทธิพลของดาวศุกร์ดับนั้น จะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีกรกฎกันบ้างค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎนั้นนะคะ ดาวศุกร์ก็ถือเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุค่ะ ซึ่งเรือนพันธุนั้นก็หมายถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ และในดวงชายนั้นพันธุก็จะหมายถึงมารดา สำหรับในดวงหญิงนะคะ พันธุจะหมายถึงบิดาค่ะ และก็ยังหมายถึงเจ้านาย ผู้บังคับบัญชา บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ที่ดิน ยวดยานพาหนะ ยังหมายถึงภูมิลำเนาเดิมอีกด้วยนะคะ หมายถึงการตั้งตัว แล้วก็ชีวิตในบั้นปลาย หรืออีกในหนึ่งค่ะ เรือนพันธุนั้นก็ยังหมายถึงการงาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วยละค่ะ แล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะอีกด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับชาวราศีกรกฎนั้นดาวศุกร์ก็จะเป็นดาวเจ้าเรือนสองเจ้าเรือนค่ะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ แล้วก็จะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะอีกด้วย ซึ่งลาภะนั้นก็จะหมายถึงความสมหวัง ความสำเร็จ ผลประโยชน์ รายได้ โชคลาภ ผลกำไร สิ่งที่งอกเงยขึ้นมา ดอกเบี้ย เช่นดอกเบี้ยธนาคารหรือว่าดอกเบี้ยเงินกู้ในฝั่งขาเข้านะคะ หรือว่าซื้อหุ้นเอาไว้ แล้วก็มี ดอกเบี้ยหรือว่าเงินปันผลเนี่ยลักษณะแบบนี้ก็จะหมายถึงลาภะได้เช่นกันค่ะ และยังหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ หมายถึงการแข่งขัน หมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชัยชนะ รวมไปจนถึงความจริงใจ เพื่อนแท้ หรือว่าคู่แท้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นในช่วงที่ดาวศุกร์ดับ ในระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคมถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะคะ เรื่องราวต่างๆที่กล่าวมา ก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ง่ายค่ะ ยกตัวอย่างเช่น พ่อแม่ญาติพี่น้อง รวมถึงบุคคลในครอบครัวนะคะ มีเหตุให้ผิดใจกัน จากความหัวร้อน จากความน้อยอกน้อยใจกันและกัน หรือเกิดการประชดประชันกันขึ้น เรียกได้ว่าในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎ มีเกณฑ์ที่จะไขว้กันเองกับคนในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง รวมถึงบุคคลอื่นๆในครอบครัวของท่านเองนั่นแหละค่ะ และอาจจะหมายถึงบุคคลในครอบครัวของท่าน เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาก็เป็นได้ค่ะ รวมไปจนถึงในเรื่องของยวดยานพาหนะที่ขับขี่อยู่นะคะ ก็อาจจะมีปัญหาให้ต้องบำรุงหรือว่าดูแลรักษาซ่อมแซมกันได้ในช่วงนี้ค่ะ สำหรับด้านการงานนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจหรือว่ามีงานอื่นๆ เพิ่มเข้ามาให้ท่านต้องรับผิดชอบมากขึ้น นอกเหนือจากงานในหน้าที่หลักของท่านนะคะ ก็ทำให้ท่านนั้นต้องเหน็ดเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น หรือว่าอาจจะมีเหตุผิดใจกับผู้ร่วมงาน คู่ค้า ลูกค้า หรือว่าหุ้นส่วนในการประกอบธุรกิจที่ทำงานร่วมกันมา จนทำให้งานนั้นต้องสะดุดติดขัด หรือว่าทำให้ท่านต้องปวดเศียรเวียนเกล้าเพิ่มมากขึ้นก็ได้ค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ ที่กำลังรอผลการอนุมัติอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งโยกย้าย คำสั่งโปรโมท คำสั่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ารอผลการอนุมัติเรื่องอื่นๆอยู่นะคะ คำสั่งนั้นก็อาจจะดูเงียบเหงาให้ท่านต้องรอคอยเป็นต้นค่ะ ในด้านผลประโยชน์และรายได้หรือว่าผลกำไร รวมไปจนถึงโชคลาภต่างๆนะคะ ในช่วงที่ดาวศุกร์ดับนี้ ก็อาจมีเกณฑ์สะดุดติดขัดอยู่บ้างค่ะ หรืออาจจะมีปัญหาได้ เช่น ปกติท่านเคยค้าขายได้กำไรดีมาโดยตลอด แต่ในช่วงนี้อาจจะมีเหตุขัดข้องบางประการ ที่เข้ามากระทบทำให้ผลกำไรของท่านลดลงได้ค่ะ อีกทั้งเพื่อนฝูงที่เคยคบค้าสมาคมต่อกันนะคะ หรือแม้กระทั่งกับคนรักคู่ครองของท่านเองในช่วงนี้ ก็อาจจะดูห่างเหินต่อกันได้ค่ะ ซึ่งก็อาจจะเกิดจากภาระหน้าที่ต่างๆ ที่ท่านต้องรับผิดชอบมากขึ้น ทำให้ไม่มีเวลาที่จะพูดคุยใกล้ชิดกันเช่นเดิมก็เป็นไปได้ค่ะ และไม่ว่าเหตุสะดุดติดขัดต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนั้นน่ะ จะเป็นเพียงแค่เหตุความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆ หรือว่าจะเป็นปัญหาที่ดูใหญ่โตมากมายสักเพียงใดนะคะ ก็ขอให้ท่านนั้นทำใจล่มๆเอาไว้ค่ะ ขอให้ท่านอดทนแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาทุกอย่างนะคะ แล้วปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายลง และไม่ลุกลามใหญ่โตถึงขั้นแตกหักอย่างแน่นอนค่ะ เนื่องจากดาวศุกร์ที่เดินโคจรเข้าสู่อานัตดับในขณะนี้นะคะ เดินจรได้เกณฑ์องค์เกณฑ์กับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั่นเองค่ะ ซึ่งเกณฑ์นี้ถือเป็นเกณฑ์ที่อุดรูรั่วแล้วก็ปิดรอยร้าวต่างๆที่เกิดขึ้นกับดวงชะตาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เปรียบประดุจดั่งโอ่งน้ำที่มีน้ำเต็มโอ่งนะคะ แต่เกิดเหตุทำให้โอ่งใบนี้แตกร้าวขึ้นมา จนน้ำนั้นรั่วไหลออกไปหมด แต่ก็จะได้รับการแก้ไขด้วยปูนยาแนวนั่นเองค่ะ เพื่อซ่อมแซมให้โอ่งใบนี้สามารถนำกลับมาใช้งานได้เป็นปกติ และใส่น้ำได้เต็มโอ่งเช่นเดิมค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมนะคะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากพื้นดวงแต่ละบุคคลนั้นก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่อานัตดับ ในช่วงวันที่ สิบแปด ตุลาคมถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ จะให้คุณให้โทษกับดวงชะตามากน้อยเพียงใด ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านนะคะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎนั้นโชคดีมีความสุข หากมีปัญหาอะไรก็ขอให้คลี่คลายโดยเร็วนะคะ ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ